ร่วมเปิดศึกโดย เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim
เอามาอาจารย์ลิงฟัน ทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์รวยเละเป๊ะปังคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ กลุ่มครับ
รวยแล้วมันเป๊ะปังไปว่ารวยมากแล้วชุบทันทีอันนี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมและเป็นในช่วงนี้เท่านั้นนะครับเพราะชาวราศีกุมดวงยังไม่ดีครับดวง1ปีที่ผ่านมาเบื่อเซ็งล้าหมดแรงอ่อนกำลังมีคำถามข้อนี้มาเป็นกำลังใจให้คุณที่เกิดในราศีกุมแหมมันชื่นใจถูกต้องไหมครับเหมือนฝนหยาดน้ำจากฟ้าชโลมจิตใจให้ชุ่มฉ่ำยามที่เหี่ยวแห้งและเหนื่อยล้า นี่คือบรรยากาศรวมๆของชาวราศีกุมเป็นกันครับเพราะดาวประจำตัวยังโคจรเป็นประปูปูปะปะหมดแรงออกกำลัง จะดีเมื่อไหร่4 สิงหา และช่วงนี้ล่ะมีเกณฑ์สั้นๆ ดาวพฤหัสบดี แม้จะโคจรเป็นมรณะในดวงชะตาก็ตามที แต่มีดาวหลายดวงโคจรเกื้อกูลในความเป็นไป ให้ชาวราศีกุมนั้นมีโชคลาภสมปรารถนา จะมีโอกาสที่มีดาวศุกร์โคจรในเรือนการเงินดาวพุธเป็นมหาอุด แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดีก็โคจรในเรือนพุธเป็นเกษตรสลับเรือน ไม่มีเป็นมีเพราะฉะนั้นการกลับดวงแบบนี้ต้องหาโบราณเขาหาพระหรือว่าพระมเหสวน พระกลับพระมองทางไหนก็เป็นพระกลับไปกลับมาพระตั้งหงายคือพระมเหสวนสวนไงกลับ ปัจจุบันหาอะไรเหรียญพระราหูทรงครุฑ วัดเจ้าอามและไปร่วมสร้างบรรณศาลา พญานาคราช ที่จะประดิษฐาน ปู่ศรีสุโธวิรูปักโขนคราชเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์รวยเละเป๊ะปังได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
รวยเละเป๊ะปังรวยเละเป๊ะปัง
รวยเละเลย
ดวงดีแบบนี้เหมาะกับการเริ่มทำธุรกิจเหมือนกันนะ
ทำอะไรบอกมา
ทำอะไรไหม
ตอนนี้กำลังดูอยู่ค่ะพอดีว่ากับญาตินะคะพอดีมันเป็นเขาเรียกว่าออร์แกนิกเป็นพวกครีมบำรุงผิวบำรุงผมแบบปลูกผมอะไรทุกอย่างเลยค่ะเป็นแบบครีมออร์แกนิกเลยค่ะ
อ๋อก็คือ
ใช่คือผลิตที่ญี่ปุ่นทุกอย่างตอนนี้เปิดตลาดที่อเมริกาแล้วแล้วก็ที่ญี่ปุ่นบ้างแล้วค่ะยังไม่ได้นำมาที่ไทยแต่ว่าจะนำมาเร็วๆนี้ค่ะจะเปิดบูธเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าใน IG อันนั้นญาติหรือแฟน
อ๋อ
แต่
จะได้แยกถูกจะได้แยกถูก
แฟนใช่ไหมคนที่ไม่ค่อยมีผมใช่ไหม
เอามาดูมาดูมาดู
ลูกมาดูลูกมาดู
มาดูมาดูแหม เปิดตัวเปิดตัว
นี่ไง
ไม่ใช่
ลีน่าจังนะฮะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเมียคุณลีน่าจังครับผม
อันนี้ผัวคุณลีน่าจัง
ว่าเอ้าผมว่าทำไมเชอเบลพักหลังดูแบบเต็มอิ่ม คุณดูจริงๆคุณอาจจะเป็นผัวคนเดียวกันก็ได้คุณลองดูนะ
เหมือนนะ
เอ้ยเหมือนว่า อันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ลองดูอันนี้ก็ขายอยู่นะเว้ย
แต่ไม่ใช่ใช่ไหมเชอเบล
เชอเบลพูดมา ไม่งั้นคุณจะมีปัญหากับลีน่าจังนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
คบกันนานยังคะ
คบกัน2 ปีแล้วค่ะ
2 เดือนเองนะฮะ
2 ปีค่ะ2 ปีค่ะ2 ปี
ครับผม
เข้าวงการไหม
เข้าอยู่นะคะเล่นเสือ
คุณดันใช่ไหมคุณดันเขาใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่นี่ต่างคนต่างทำงานกันค่ะ
เหรอ
ใช่
เขามาเป็นอะไรในแบบก่อนหรือว่าอะไร
เริ่มจากเป็นหนุ่มคลีโอค่ะได้ The Best Six Pack ค่ะ
ใช่หุ่นดีมากเห็นตามไอจีบ่อยๆแต่แบบดูแต่รูปถอดเสื้อนะ
เพราะหนุ่มนี้ก็เลยเหมือนเราว่า หนูดูสวยขึ้นดูดีขึ้นเพราะมีแฟนคนนี้ไหมหรืออะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเรา
ช่วยกันดูแลสุขภาพ
เราร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองด้วยจนแบบมีเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็แบบคุ้มทุกอย่างเลยออกกำลังกายกินแม้กระทั่งการกินนะสมมติเราอยากกินเนี่ยเขาให้กินแต่พอแบบกินได้ประมาณหนึ่งแล้วเขาก็แย่งเลยคือแบบให้กินแค่เนี้ย
แล้วเขารับเราได้ไหมที่เราเล่นบทละครรับบทร้ายๆเขารับได้ไหม
เขารับได้ค่ะแต่ส่วนมากจะแบบไม่ชอบบทที่ love scene มากกว่าเล่น take เดียวผ่านแล้วกัน
เอาอย่างนี้ ถ้าคุณจะต้องเล่น love scene เมื่อไหร่คุณจะต้องเหมือนแบบกระซิบหาเขาเสมอ
ใช่ค่ะ
เอ้าบอกกับเขาตัวต่อตัวดีกว่านะครับขอเชิญ
เล่นว่า
อะไรนะ
เขาไม่ว่างเขาไม่ว่าง
ไปรายการนี้ใช่ไหมคะ
มาแล้ว
บอกเลยจ้ะ
เป็นเยาว
ทำไม
เอ้ยมาก็ดีแล้วกำกับหน่อยกำกับสมมติว่า
เขาเล่นบทร้าย
เล่นบทร้าย
ไม่เอาจะเอา love scene เนี่ย
อ๋อ งั้นคุณเล่นเป็นพระเอก อินดี้เป็นตัวโกงอินดี้มานี่
อินดี้เป็นตัวโกง
ดีขอเพื่อนพระเอกมาช่วยหน่อยวะเพื่อนพระเอกมา
แสงพร้อมไฟพร้อมครับผู้กำกับครับ
เพื่อนตัวร้ายเพื่อนตัวร้าย
มาว่ะ
มาคู่กันมาตอน
เพื่อนพระเอกในเรื่องเป็นคนรักสัตว์มีหมามาด้วย
อันนี้เลยผมไม่อยากคุยเลยนะ
เธอจำได้ไหมวันนั้น เธอจำได้ไหม
เธอจำได้ไหมวันนั้น
เราสองคน
เราสองตัว
สองคน
เราสองคน
พระเอกกำลังจะจับมือนางเอก ตัวโกงมาเห็น ไอ้เตี้ยตะโกนไอ้เตี้ย
เตี้ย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 
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ ตอนแรกอ่ะไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ตอนเนี้ยโอ้โหเจ็บว่ะ
ขณะนั้น
ขอเลย
เพื่อนพระเอก
เพื่อนพระเอกมาปุ๊บจูงหมามา จูงหมาเสร็จปุ๊บ โกรธ ไปกัดเพื่อนนางเอก
เพื่อนนางเอก
เพื่อนตัวโกง
เพื่อนตัวโกงไปลูกไป
กัดขา
เอาสัตว์เลี้ยงคุณกลับคืนไป
ไปกลับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้าตอบถูกไปทั้งหมด
3
คนนะคะพี่ก๊อฟพี่ต๊อกแล้วก็พี่แจ็คจับทอง
ครับ
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงนะคะสนับสนุนโดย AIS 4G Advance ค่ะจับทั้งหมดกี่ตัวคะ
3ครับ
3คนครับพี่
เชิญค่ะ
จับได้เลยใช่ไหมครับ
1 2 3
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันหลุดจากนี้ไปว่าแจ็ค
อะไรนะอะไรนะอ๋อภาพไม่ได้จับใหม่นะ
บ้าปะเนี่ย
เท่
บ้าปะเนี่ย
ภาพไม่ได้
อะไร ไอ้ก๊อฟ อะไรนี่พี่มึงนะ
เฮ้ยพี่ด้วย
เงินเว้ยสำคัญกว่าพี่น้อง
เอ้ารับเงินขวัญถุงเพิ่มไปอีก 10,000 บาทจาก AIS 4G Advance ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ12 คน 12 ราศีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเข้าไปใน Facebook ของเรากดไลค์กดแชร์12 ราศีด้วยนะคะและนี่ที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมค่ะเช็คดวงกับเราศึก12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
อาทิตย์หน้าเช็คดวงกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้